โอ้บักเค็งบักเค็งต้มแล้ว
ค่ะต้มแล้วค่ะ
ไปเอาบ่เฮ็ดนะบัว
เอ้าผู้ใดนั่นไอ้ต้อมมานี่ เอ้าเฮ็ดจากไหน
เอ้า ลำพู
มาจากไหนอีกเอ้า
เอ้ามาจากไหนนี่
บังเอิญอีกแล้ว
โอ้
โอ
โอ้
ยสิไป้ไหนเลย
ย ผมติไปภูสมุยนะพูมาจากไหนนี่
ฮะ บ่ ผมมาหาปลาเลยนะปลาหาปลาเขาลาด้เลยเนี่ยเฮ็ดจากไหน
โอ บังเอิญ ไปทำกันบ่
ห่วย
ไป
ผมมาใจง่ายเลย เอาไปน้ำกันเนาะสนเนาะ
บ่ได้พ่อกันหลายปีเหรอโอ้ย
บ่ได้พ่อกันหลายปีแล้วสน เอาเดี๋ยว ไปดีบ่ละบาทนี่ฮะ
ไปครับต้องไปด้วยกันครับ
ไปเนาะไปเนาะเอาโอเคครับผมทริปบังเอิญอีกแล้วครับพี่น้องอุ้ยก็บ่แวะตลาดเนี่ยบ่ได้พ่อกันแท้ๆ
ครับ เรื่องบ่ได้ปลาที่หันน่ะ
ฮะ
บอกเรามาหาปลา
โอ้มาครบสุดเลยเนี่ย โอ้สิได้ปลาบ่ละบาทเนี่ย
หันว่าไปตกปลาบ่ได้ปลาบ่จะมาหาเห็ด
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งร้านอื่นก่อนครับจังน้อยเขาเจ้าเครียด ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์ ภูน้อยนะครับผม กำลังจะ มุ่งหน้าเดินขึ้นไปภูสมุยนะครับด้านบน เราไปดูเส้นทาง ขึ้นภูสมุยนะครับเป็นยังไงบ้างทริปนี้ ว้าย คืออยู่บ่ล่ะสะพานนี่ หัวใหม่นี่ โอ้
อย่าไปจับอันนี้เอาไปพยุงมือสิ อย่าไปจับมัน อันนี้มันเล็ก ไปเหยียบน้ำเลย
โอ้
มีใครอยู่นอกเนี่ย มันก็บ่เก็บผักติ๋วไปนำบ่ มันมีเห็ดอยู่ได้
เอาโลแล้ว
บ่เก็บตอนนี้เก็บตอนไหนผักติ๋ว
เก็บไปโลแล้ว
ทั้งเทิงบ่มีได้
เอา
ทั้งเทิงบ่มีมันบ่ต่ำ เก็บแล้ว อย่างน้อยก็สิสมแน่ละ
เริ่มออกเดินทางเวลา บ่าย 2:12 น.นะครับ ดูที่ว่าข้างบน จะไปถึงใช้เวลา กี่นาที
โอ้ยเบรกวิ่งสูง ติดเกือบ โอ้ย
ปีแล้ว เกือบ
โอ้ย
ลงอีก
มันลงอีกก็ได้
ถอยหลังถอยหลัง เอาลง
โอ้ย เนี่ย
ถึง
โอ้ยโหดแล้วเว้ย ชิวๆครับเดินเล่นสวนหลังบ้าน
เลยอีกทางดิ่งประมาณ30 เมตรครับแต่ทางเดินประมาณ
มากเราไปเดินมีแต่หนักๆนะครับไม่เคยเดินแบบ
70 เมตร ชันดิกเลยครับ
ดูแบบนี้มาก่อน
ตอนนี้
มันเลย เคอะเขินนะ มันใกล้เกินไป เคยแต่เดิน 3-4 วัน อันนี้เดิน30 นาที เนี่ยมันเดินง่ายที่แหละเอามาหลายแล้วก็ทำง่าย นี่ครับดอกไม้
ดอกยางนี่
จาก พญา เสือ
ไม่ใช่ดอก
หมีแดง
ไอ้ ดินมังกรครับ
แอนบอลลิมังกรวะ
ใช่ครับ
ผมก็ว่าคืออยู่แมนแม่เนาะ
ดินมังกรครับ
ลายภาพนิ่งไปนะ ผมก็ว่าหลิมังกรเหรอวะ ไอ้ว่ามีแต่อันนั้น ตกมันแดงยังอยู่ไกล อยู่
โอ้ย ระดับเท่าไรแล้วนี่600ได้ปะ
ถึงบ่ ความสูงอะไรต่อมีนี่ ตำผาแต้มละมั่งหินเดียวกัน ผาแต้มสูงเท่าไหร่
บ่แม่น
อยู่ที่พื้นนี่ก็มี
ผู้ใดว่าเด็ดเห็ดถิ่ม
ปูนะปูนะปูนะปูเห็นไหมโอ้ยไม่เห็นเลยนี่
แม่นบ่ใส่
นี่ย่างดี
ใส่ โอ้ยเอาอยู่บ่นี่
โอ้ย่างดีเลยหัน หันปึ๊กเลย
มัชรูมเหรอ เอา
เห็นยัง
ละโงกกันละ นึกว่าเห็นจุ่มใหม่โอ้ย ไป
ผมจะถืออะไรอ่ะ
โอ้ย
เต็ม
ขาดอีกแล้วปัญหาแล้วอุ้ยขาดเลย
เอาไปเย็บอันนี้
ทีรัดหน้าอก
นี่ปู
ขาดแล้วอันที่สอง เข้มได้อยู่บ่นี่
เสียมได้เสียมให้
เขายิบให้ไหมบ่
นี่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 บักหลายนี่ก็มี
โอ้
เอาเลย คุณน่ะ
เฮ็ดหยังเขาคือบ่เก็บวะ
เห็ดละโงก
นี่เรียบร้อยเลย
นั่น
เขาคือบ่เก็บ
เก็บเลยเก็บเลย กลมมาเลย โอ้นี่ว่าจะเห็ดได้นี่โอ้ย
โอ้
คุณน่ะบักย่างดีเลย
ครับ
สองดอก
เก็บเก็บ
แต่สองในอีกดอกหนึ่ง
ไป โอ้ คักแท้
นี่เดี๋ยวดอกหนึ่งกัน
เก็บเลย
นี่สองดอกเลยนี่
เก็บเลยครับ ผมอะไร
โอ้ยหามเลย
นี่สองดอก
แตกหมด
อันนั้นปูแล้วมันอยู่พุ่นอยู่ข้างเหรอ
แก เนี่ย กินได้อยู่บ่ล่ะ
โอเค
โอ้ย
บักหลายนี่เห็ด
โอ้ยมันบวมหมดแล้วอันนี้
นั่นอีกดอกหนึ่ง
มันบวมหมดแล้ว
รวมกับกิน
พูดนะ
นอนกินได้คน
ถือร้อนเจาะพูดนะ
นอนกินได้ไม่กินได้ตัว
ก็เข้าใจแล้วว่ามันที่กินยังมันล่ะนี่
เออเอา
มันปูมันได้
โอ้ย
ผลตัวผลได้บ่ครับ
อย่าไปกินโคนมันที่ล่ะ
ตัวผลได้บ่ครับ นั่นนั่น
นี่
นี่นะครับ
โอ้ยเน่าหมดแล้ว
เอามาละ
เอาตัวลำตัวกินได้ละ
ใครอีก
แล้วก็เห็นอยู่ข้างเทิง
ปล่อยให้มัน ไงนะ
เฮ็ดเพาะอ่อน
งานบ่
นี่ครับแตกเลย
เห็ดเพาะยังบ่หมดอีกบ่
เฮ็ดเพาะหรือเฮ็ดดาวดิน
เฮ้ย
เฮ็ดเพาะนั่น
เห็ดหลายตัวนี่
ก็บ่เห็น
นี่ครับ ขอโทษนะครับ
โอ้ย
นี่ครับ
บ่
เฮ็ดดาวดินเนาะ
จะคิดเก็บเห็ดกันเนาะไง
จัก
เห็ดหลายเก็บกัน
พี่ปูเฮ็ดอีหยังนี่ครับ เป็นเฮ็ดทานบ่ครับ
แมนแมน ได้อยู่
ชำนาญเรื่องเห็ด
อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ เห็ดรวมญาติ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงข้างบนครับจะเป็นลานหินกว้างเลย เป็นแหล่งน้ำซึม ไหลออกมาเป็นช่วงเป็นช่วง สวยดีครับแล้วก็ โล่งมาก โล่งเห็น ทิวเขาฝั่งโน้น สวยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าเดินครับเดินน้อย ครับ เดินขึ้นมาประมาณกิโลหนึ่ง ก็ เป็นสภาพแบบนี้เลยเดินง่ายเลยทีนี้ ไปกันต่อครับ แมลงทับ โดนทับ ใครทับมัน เหมือนกาข้าวเย็นใต้ครับ หรือยาหัวใหญ่ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เพราะไม่มีรากฝอยออก โอ้สุดยอดเลย เป็นภูเขา หินทราย แซนสโตน เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นเว้า เป็นโค้ง เป็นเนินสลับกัน สวยดีครับ รูปร่างหินแปลกๆ สวยดี ที่นี่จะมีป้ายบอกตลอดครับ มีป้ายบอกตลอดทางเลย ไม่ต้องกลัวหลง หินทรงสวยๆครับ แปลกตา มาถึงข้างบนก็เดินง่ายๆ สบาย ยากเฉพาะช่วงแรก เรามาถึงที่พักแล้วครับ ถึงที่หมายแล้ว พื้นที่โล่งๆ เดี๋ยวเรากางเต็นท์นอนกันตรงนี้ครับ โอ้ น้ำใสปิ้งเลย สุดแจ่ม รับน้ำพอดีบ่ รับน้ำพอดี เรียบร้อยครับ กางเต็นท์ ว่าไงครับ
มันมียางอะไรหมองยางนี่มีแค่เนี่ย ไอ้ยางกับยาง
ของลงก็เต็มนะอุ้ยโอ้ยตาย ไหลลงแล้วนี่
จะฟังอยู่ตรงไงเนาะ ซื้ออยู่นะกับเบียร์
นะครับสำหรับช่วงเย็นคือ การทำอาหาร มันคลิปนี้ไม่ใช่เดินป่านะครับคล้ายๆเรานัดกันมาปาร์ตี้มากกว่า อาหารนะครับเป็น ป้าทำอะไรนะต้มใส่ปลาดุก <laughs> ยังเหรอ เอารสชาติที่มันเหมือนเกาหลีที่สุด แล้วเราบอกว่า ที่โลตัส
มายก
อร่อยไหมต้มแซ่บ ผมบอกแล้วเครื่องปรุงพิเศษ นี่เป็น ย่างซี่โครงหมูนะครับ ฝีมือน้าปูนะครับ น้าปู ย่างซี่โครงใช่ไหมครับอันนี้เป็นย่างอะไรย่างสันคอใช่ไหม เนื้อเกรดดีนะครับมาย่างกินงานปาร์ตี้นะครับเล็กๆของ เพื่อนสายป่านะครับ